ทุกคนว่าบ้าไหมเออ ซึ่ง biome เนี่ยมันจะมีพวกสัตว์ในตำนานนะคะ อย่างแรกคือผมอยากได้มังกรครับทุกคน ไปจับกันเถอะ พวกเราจะต้องไปจับมังกรให้ได้เลย นี่เนี่ยมังกรเนี่ยโคตรเท่เลย หืม สวยจัด อ่ะ ไป เลือกสไปโนซอรัส แมวทะเล แมวทะเล เอาเอเวอร์ดาว ทะเลทราย ครีเอเชียส ทะเล ไป กำลังโหลดอยู่ เกิดมาที่ biome ทะเลครับ วิ่งไปเรื่อยๆ มาหาเอเวอร์ดาวครับ ซึ่งตัวนี้มันมี skill อยู่นะ คือถ้ามันครบเวลาแล้ว มันจะสามารถกินสัตว์ทุกตัวได้ครับ เนี่ยครับ แล้วก็ทำลายได้ทุกอย่างก็คือเป็นอมตะนั่นเองครับ สิบห้าวิ ส่วนว่าคือตัวนี้มันเล่นง่ายครับ เป็นตัวที่ผมว่าโกงสุดที่ผมคิดได้นะตอนเนี้ย อ้าวทำลาย ทำลาย ทำลายให้หมด ทำลาย ทำลาย เจ๋งมากครับทุกๆคน เอาล่ะ เป้าหมายของผมคือตามหาไบโอมเอเวอร์ดอร์แล้วจับมิโนทอมสักตัวหนึ่งครับ มุ่งสู่เอเวอร์ดอร์ นี่ชน ชนกิน โหดจัด เอาล่ะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็มาถึง ห้าร้อย เมตรแล้วนะ ยังไม่เจอไบโอมอะไรที่อยากเจอเลย ก็เดินต่อไปครับ คือไดโนเสาร์ตัวนี้เป็นไดโนเสาร์เดินช้านะ ก็ค่อยๆเดินไปว่าผมไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นครับ แต่ตอนหลังมันจะเร็วเอง <coughs> อ้าว กิน อิตาดากิมัส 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 กิมัส กิมัส เอาเวลาหมดแล้ว แล้วคือผ่านมาเกือบพันเมตรยังไม่เจอไบโอมเอเวอร์ดอร์เลยครับ <laughs> ไบโอมเอเวอร์ดอร์นี่มันหายไปหรือเปล่า ผมก็สงสัยนะว่ามันหายไปไหน อ้าว สแมัตโตดมาเลย กิน อร่อย นัวนัวแซ่บแซ่บ นุ่ม
ถึงมันปูก็บอกมาเถอะ
ครับ อ้อ เอฟ ซี บอกก่อนนะ พรุ่งนี้จะมีคลิปรีวิวมันปูนะครับ เออเขาไม่ได้จ้างนะบอกก่อน
อยากกินเอง
อยากกินหิว คือผมเนี่ยก็ยังไงผมก็ยังเป็นเด็กนะ เอาจริงผมก็อายุสิบขวบ น่าจะไม่ต่างกับพวกคุณเท่าไหร่
เหลือสิบขวบแล้ว
อืม เอาจริงสิบเอ็ดครับ
เหลือสิบเหลือสิบขวบเหรอ
เอาจริงสิบเอ็ดครับ นั่นแหละครับ ผมแล้วผมก็เห็นช่องนึงเขาทำคลิปกินมันปูกันครับ มันน่ากินมากเลยมันปูดองเนี่ย โอ้ สกอร์ปิโนนี่นะ อ้าว ขี่สกอร์เปียนครับ ขี่สกอร์เปียน คลิปรีวิวสกอร์เปียนจริงๆผมก็ลงไปแล้วนะ แต่เสียดายไม่มีใครดูเลย สกอร์เปียนที่ผมชอบขี่เนี่ยเพราะมันมีเลือดเยอะครับ แต่คือผมรู้สึกว่าตัวเองลืมใส่ biome เอเวอร์ดอร์มาหรือเปล่า อ่ะ รีตัวครับ รีตัว หา biome เอเวอร์ดอร์หน่อยครับ อ่ะ ยังไม่เจอครับ อ่ะ เอเวอร์ดอร์ เอเวอร์ดอร์ อ๋อ เป็นอมตะอยู่ เฮ้ย หาเอเวอร์ดอร์ อืม รีตัวครับ คือผมหาเอเวอร์ดอร์ไม่เจอเลย เพราะงั้นขออนุญาตกดออกเกมครับ แล้วก็เข้าเอเวอร์ดอร์ใหม่นะ โอเค เริ่มเลือกตรงนี้กัน เอเวอร์ดอร์ เออ โซนหน้าป่า แล้วก็ เคเชียส อืม ผมเลือกเอเวอร์ดอร์ไปแล้วนะ ถ้ารอบนี้ไม่เจอก็คือไม่รู้จะว่าไงและดวงมันคงไม่มีจริงๆครับ เอาเปิดมาก็อยู่เอเวอร์ดอร์เลย เริ่มที่จับมิโนทอร์ครับ ถูแล้วเจอไฮด้าครับ แต่ดันโดดเลยซะงั้น ขอตายดีกว่า อ้าว เกิดที่เอเวอร์ดอร์ครับ แล้วนั่นเห็นสัตว์หายากครับ สัตว์หายากแบบนี้ พี่คงจะไม่เอาไม่ได้หรอกครับ <laughs> แต่คือมันแว้นหนีอย่างไวเลยเหอะครับ อืม น่าเรียกว่าพยายามเต็มที่แล้วนะ แต่โดนจับไม่ทันจริงๆ เอือกขอตายดีกว่า สัตว์หายากอยู่ด้านหน้า ก็ยังหาไม่ได้ ขอตายดีกว่า <laughs> คือหาสัตว์หายากไม่ได้เลยครับ ทำไมไม่เจอเอเวอร์ดอร์ เอเวอร์ดอร์ ไม่เอเวอร์ดอร์มันจะไม่มาให้ได้จริงๆเนี่ย เอเวอร์ดอร์ ต้องมา เอเวอร์ดอร์ ทำไมหนูไม่มา ชักช้าจนพี่อยากจะหนีไป คือ เดินไปเป็นพันกิโลยังไม่เจอเอเวอร์ดอร์ เอือก
เม็ด
เนื้อพันเมตร ยังไม่เจอเอเวอร์ดอร์ก็รีตัวไปเรื่อยๆครับเออ รีตัวรีตัวรีตัวรัวๆเลยครับ หามาเป็นปีเอเวอร์ดอร์ยังไม่เกิดเลย ว่าเขาบั๊กรีตัวออกแล้ววะ เออในที่สุดก็เจอ เอเวอร์ดอร์แล้วเจอกริฟฟินกริฟฟินกริฟฟิน อืมได้เวลาจับกริฟฟิน โอ้แล้วเจอสัตว์หายาก โอ้โหมีสีเลือดโอเค ต้องเลี้ยงให้ได้นะเหลือสามหลอดดันพลาดไป แต่ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ไงซะผมก็ต้องรอดไปให้ได้ อ้าวระเบิดพลัง โอเคต้องเรียกว่าหลอดมันเก็บยากมากเลยนะไอสัตว์ตัวนี้เนี่ย ต้องสู้กับมัน เอ้ยหยุดหยุดอย่าพยศอย่าพยศอย่าพยศ เอาจริงปากบอกว่าไอสัตว์ตัวนี้อย่าพยศแต่เอาจริงคือตัวเองเป็นคนเดินเองนะครับ <laughs> จริงๆสัตว์มันไม่ได้พยศหรอกแค่ Winner ch กดเดินเดินให้มันดูเหมือนพยศแค่นั้นเอง จริงมันไม่ได้พยศครับ Winner ch ติงตอง เอ๊ะ เมื่อกี้โดนแม่เอาดาบแทงทะลุตัวครับ
ใช่เหรอ นี่แน่
เอ๊ะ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 นี่อยู่ระหว่าง cast เกมนะครับ แม่ผมนี่ไม่เลือกเวลาเลยจะฆ่าผมก็ฆ่าตอน cast เกมนี่แหละ
จัดการ
อย่า
เอ้า สิงโตน้อย
อย่ามาเรียกตัวสัตว์ของผมว่าสิงตัวน้อยครับ มันคือสิงโตยักษ์สามหัวครับ
ดาลิงดาลิง
อ๋อคือแมวที่บ้านผมอะครับเอาจริงคือผมทำคลิปเหมียวเมียวของผมเนี่ยเออกินกัญชาแมวนะแบบดูมันมากเลยแต่ไม่เห็นมีใครดูคลิปเลย <laughs> ผมไม่บ่นคุณเรื่องนั้นหรอกบางทีไอเหมียวเมียวมันก็ไม่ได้น่ารักอย่างที่มันคิด
เอ้ยไม่ใช่
อ่าทุกคนเดินมาแปดร้อยเมตรแล้วไอสัตว์ตัวนี้ยังไม่เชื่องอีกคือปกติมันจะเชื่องแค่ประมาณร้อยสองร้อยเมตรนี่แหละแต่แปดร้อยเมตรแล้วยังไม่เชื่องนี่มันแปลกแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมก็ไม่ชนอะไรเลยนะ เอ้ยทุกคนอย่าอย่าจำได้นะตอนต้นผมจำได้ว่าตัวเองชนไปทีนึง <laughs> แล้วคือเผลอบอก เอฟ ซี ไงว่าไม่ชนเลย <laughs> ตอนต้นชนไปทีนึง โอ้ผมไม่ได้โกหกผมไม่รู้จริงๆตอนพูด <laughs> คือทุกคนอย่าเพิ่งพูดว่า Winner ch ขี้จุไปตายซะ <laughs> โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เดินมา หนึ่งพัน เมตรแล้วนะ ทำไมผมยังไม่ได้อีกเนี่ย โอ้ย จะว่าไป biome เอเวอร์ดอร์นี่หายากจริงๆนะครับ ภาพพ่นไฟอะไรกัน นิวแกไม่ได้ชนฉันหรอก อ่ะ เอาหางฟาด เอาหางตบไป โอเค ไปถึงพันสองร้อยเมตรแล้ว มันไม่เชื่องจริงๆนะเนี่ย เอ้า ชนครั้งที่สอง เดี๋ยวแล้ว ชนอีกสองครั้งผมจะตาย ชนอีกสองครั้งผมจะตาย ผมจะไม่ชน แต่ตอนนี้มันจะเริ่มเร็วขึ้นแล้วครับ ต้องระวัง ต้องระวัง อุ้ยหลอดมันขึ้นช้าจัด หลอดมันขึ้นปะเนี่ย เอาจริงมันขึ้นนะ แต่มันขึ้นช้ามากครับ ต้องจับให้ได้ สัตว์ระดับตำนานตัวนี้ biome เอเวอร์ดอร์นี่หายากจริงครับ แต่ด้านหน้านี่ก็ biome เอเวอร์ดอร์เหมือนกันนะ อุ้ย ต้องเรียกว่าหลอดการจับมันนี่ยากมาก อุ้ย ใน biome เอเวอร์ดอร์มันมีสัตว์เยอะด้วยดิ เฮ้ยมังกร เออ แต่ยังไม่เอาครับ ตอนนี้จับไอตัวนี้ก่อน ตัวนี้จะเสร็จอยู่แล้ว อย่าเบงเบียนสิ
เบี่ยงเบน
อย่างเบน เออ โอเคครับ โอ้กริฟฟิน โอ้ มีสัตว์ล่อตาล่อใจเยอะเลยครับ แต่ผมไม่เอาหรอก ผมจะจับตัวนี้ได้อยู่แล้ว อย่านะ อย่า อย่าคิดอย่างนั้น คือยับยั้งตัวเองสุดชีวิตครับว่า อย่าออกจากสัตว์ตัวนี้ อย่ากดกระโดดเลย สัตว์ตัวนี้มันดีอยู่แล้ว อะไรประมาณนั้นนะครับ เอาล่ะ ได้เวลาขี่รัวๆแล้วนะครับ ยืดอีกนิดเดียว ขาดอีกนิดเดียว ถ้ามาตายตอนเหลือขีดเดียวนี่แย่นะ แย่นะ แบบนี้ไม่เอานะ ไม่เอานะ ตายตรงนี้ไม่เอานะ ตายตรงนี้ไม่เอานะ ตายตรงนี้ผมนี่ร้องไห้เลยนะ ขีดเดียวแล้วเนี่ย แต่เลือดก็เหลือหลอดเดียวเหมือนกัน
ส่งสายตามาให้พ่อไปเล่นด้วย
ถ้าตายตรงนี้ร้องไห้นะ พี่ร้องไห้คากล้องเลยนะ อย่านะ อย่าตาย อย่าตาย หลอดวงมันจะประสานกันอยู่แล้ว ห้ามตาย
ทนไม่ไหวแล้วค่ะ
ห้ามตาย
ถึง จะมีแม่แม่อยู่
จับได้แล้ว โดด
ถึงจะมีแม่แม่อยู่ข้างๆหนูก็ไม่ไหวแล้วค่ะ
แล้วก็ขี่กิฟฟินต่อเลยครับ เรียกว่าตะกี้ลุ้นมากเลยนะว่าแบบอย่า อย่า หลอด เราต้องเต็มให้ได้นะ ก่อนที่เลือดจะหมดอะไรประมาณเนี้ยแม่ <laughs> คือแบบ เฮ้ย หลอด หลอด เต็มสิ เต็มเร็ว ก่อนที่จะตาย
สำเร็จ
สำเร็จครับ และตอนนี้จะจับกริฟฟินต่อด้วย
ข้างนอกหนาวมากเลยเหรอ
กริฟฟินมานี่เลยน้อง รีตัวครับ อ่ะ เฮ้ย skill อมตะอ๋อโอเค แล้วดันมาเกิดถูกที่ถูกเวลาพอดีครับ อาขี่มิโนทอร์ แต่ทำไมมันนานจัง มิโนทอร์ มิโนทอร์นี่มันเป็นวัวใช่ไหม แต่ทำไมเดินช้าจัง
วัวเป็นวัวตัวเป็นตัว
อืม เออครับ เดินช้าๆนี่ก็ดี เจอสัตว์หายากตัวไหนก็โดดไปขี่มันเลย อ่ามันเห็นตัวอะไรใหญ่ๆปะ คงไม่ใช่หรอก คิดไปเองล้วนๆ biome เอเวอร์ดอร์นี่ตั้งใจจะให้เป็น biome เอเวอร์ดอร์สุดท้ายนะ ถ้า biome นี้ไม่มีตัวอะไรให้ผมจับ ผมก็จะจบคลิปนี้แหละ จบคลิปนี้ด้วยมิโนทอร์นี่แหละ น่าจะดีที่สุด อ้าว ได้จบคลิปนี้ด้วยมิโนทอร์จริงๆครับ skill มิโนทอร์คืออะไร จำไม่ผิดคือขว้างก้อนหินได้ อ๋อ เขาบอกให้ทำลายห้าหิน ภายในไม่กี่วิ Rampage fail อ่ะ อ๋อ มันเหมือนเป็น challenge นะครับ
อ่ะ
ให้เราทำลายห้าอัน
อยู่กับแม่ก่อนไหมอย่าดื้อกับแม่
ภายในเวลาที่กำหนด ซึ่งผมบอกเลยว่า มันก็เหมือนเป็น buff ปกติปกตินะ แค่ว่า Rampage stack นี่ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ว่ามันทำไง
เขียนให้ของมัน จริงๆแล้วลืมแล้วมันมีชา
อ้าว Rampage stack ทำลายห้าอัน
พอคู่กับแม่ดีกว่า
เดี๋ยว
หนึ่ง
สั่ง
สอง
ใช่ อย่าดื้อกับแม่นะลูก
สาม อ้าว เจอเอเวอร์ดาวอีกอันแล้ว คิดว่าจะไม่จบ
กลับไปแช่ตู้เย็น
แต่ขอโดดไปมิโนทอร์ตัวอื่นกัน มิโนทอร์ตัวนี้จะตาย
ไม่ ได้หรอกกินไป
ลืม
ได้
ครั้งที่แล้วก็ไม่ได้กิน
มันเหม็นลูก
โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่บนหัวของมิโนนะ มิโนโนทอร์
อยู่กับแม่ก่อนนะป้าไปกินเค้กก่อน
อ่าแล้วมิโนจะมาหาสัตว์แปลกๆนะครับ แล้วเราก็ขี่มัน
เลือกอันให้นะ
คือผมก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเยอะนะ ก็เลยแค่แบบ เจอตัวไหนดูดีก็ขี่มันไปครับ เจอตัวไหนดูดีตัวไหนน่ารักก็ขี่มัน เฮ้ยเฮ้ย volcano volcano เฮ้ยผมจะได้จับหมาตัวเดียวสองรอบเนี่ย
ค่ะ
อ๋อคุณแม่แม่ครับ ใช้เวลาอีกครึ่งชั่วโมงนะครับ
ครับผม
โอเค
โอ้ยเหนื่อย
ต้องเรียกว่าตอนนี้เนี่ย ผมจับเหมือนจะเร็วขึ้นนะครับ ได้เวลาจับหมาเพลิงแล้ว เหมือนว่าหมาเพลิงตัวนี้เนี่ยมันเป็นโวคาโนเลยจะเก็บเร็วนะครับ มันจะเร็วกว่าเดิมเยอะเลยแหละ แถมเท่ด้วย เอาล่ะ เราจะต้องเก็บหมาให้ได้สองตัวนะครับ เอาจริงมันน่าจะเป็นสิงโตมากกว่า อ่ะคุณแม่แม่มาดูหน่อยครับ ว่ามันเป็นหมาหรือสิงโต
ได้แล้วครับ
แต่ผมนึกว่าหมา
ดูไม่ออกเลยหางมันแปลก
เอาจริงผมว่าน่าเป็นหมาผสมมังกรหรือเปล่าครับ
ๆคงเป็นลูกผสมแหละครับ
ครับ แต่ผมขอเรียกมันว่าหมาโต
หมาโต
หมาสิงโตมังกร หมาโตกร
หัวโตด้วยนะ
หมาโตโตกร
อืม
นี่ไง การตั้งชื่อแบบสุดแสนเฉพาะฝีมือสไตล์คนหล่อนะครับ ชื่อโตโตกรครับ <laughs> เอาล่ะ งั้นทุกคนที่ดูคลิปนี้จะต้องเรียกหมาตัวนี้ว่าโตโตกรแล้วกันนะครับ อืม ถ้าใครกดติดตามผมก็ฝากเรียกด้วยนะเด้อ เขาจะได้ไม่ดูแบบ พูดอยู่คนเดียวอะไรประมาณนั้นอ่ะ โตโตกร โตตัว เอ้ย ทุย ลิ้นพันกัน <laughs> เอาต้องชนไปหนึ่งทีครับ ครั้งที่สองนี่ไม่ควรจะมีแล้ว โอเค ต้องเอาตัวรอดให้ได้ เก็บโตโตกรให้ได้ครับ โห ผมว่านี่อาจจะไม่ใช่โตโตกร แต่อาจจะเป็นตัวโตกรมากกว่า <laughs> ยิงเพลิง จริงมันน่าจะเรียกว่ายิงไฟนะ ปกติมันมีคนไหนเขาเรียกท่าไม่ตายว่ายิงเพลิงปะ ปกติมันพูดว่ายิงไฟไม่ใช่เหรอ ไม่มีใครเรียกท่าไม่ตายตัวเองว่ายิงเพลิงหรอกนะแม่เนาะ
ครับ
ปกติเขาเรียกยิงไฟปะ
มั้ง
อืม แต่ผมเรียกว่ายิงเพลิง
ยิงเพลิงก็เท่ดีนะ
อืม ว่าแต่ทุกคนตอนนี้ผมซวยมากเลย ผมซวยไงรู้ไหมครับทุกคน
ยังไงเหรอ
คือต้องเรียกว่าผมอะปวดฉี่
เฮ้ย
แต่จะลุกไปฉี่ ไม่ได้
เดี๋ยวเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะ
ครับ แล้วหลับเพื่อ เอฟ ซี ทุกคน แต่ที่ไหนอะไรไม่ได้ปวดขนาดนั้นนะคะ ถ้าปวดจริงนี่ทิ้งคอนเทนต์เลยนะ
ดีมากรักษาสุขภาพด้วย
โอเคครับ ผมจะชนอีกไม่ได้ ผมไม่อยากจะลุ้นแบบรอบที่แล้วแหละ มา ระเบิดทุกสิ่งทุกอย่างและเปลวเพลิง เรารุดหน้าต่อไป ท้องฟ้า อันเวิ้งว้าง ระเบิดเพลิง ย่อโห ต่อไปเป็นไบโอมที่ผมว่ายากสุดและ ไบโอมครีเทครีเทเทราครับ อืม ส่วนตัวว่ายากสุดละ ไบโอมนี้ยากไงไม่ว่าไดโนเสาร์มันเยอะครับ แถมมีตัวเถื่อนๆเพียบด้วย อ้าว มังโตกอนยิงพลังโจมตีขั้นสูงสุด ใส่พวกไดโนเสาร์เลย ว่าเกมนี้ตลกมากเลยนะ เพนกวินตัวเดียวทำให้มหาปีศาจมังกรตัวนี้เสียเลือดได้อะทุกคนรู้ปะ เพนกวินตัวเดียวอะ มันเป็นเกมที่ไม่สมจริงนะครับ แต่ยังไงมันก็ไม่สมจริงอยู่แล้วแหละไอตัวน่ากลัวแบบนี้มันจะมาอยู่ในโลกเราได้ไง <laughs> โอ้โห ผมไม่อยากชน ผมไม่อยากชน จะไม่ต้องชนอีก มันเร็วขนาดนี้ ผมต้องเสียวมากแน่ถ้าเผลอชนทีเดียวเนี่ย โอ้เจอไบโอมเอเวอร์ดอยครับ เจ๋งมากไบโอมนี้ เฮ้ย ได้ลุ้นอีกแล้ว ได้ลุ้นอีกแล้ว เออ ได้ลุ้นอีกแล้ว ได้หัวเราะหน้าดูเลย ตาย ทุกคน ร้องไห้เป็นเพื่อนผมเลยครับ ตายตอนขีดสุดท้ายพอดี
จริงว่าวินน่ะเหรอ
จริง
โถสงสาร
แย่มาก ไอ้พวกศัตรูนิสัยเสีย หรือว่าพวกนั้นคือศัตรูที่ถูกส่งมาเพื่อฆ่าพระเอกกันนะ โมครับ แล้วคือผมอยากรู้มากเลย ว่าไอตัวที่ผมจับ โอ้สายรุ้งเหรอ โอ้ เขาบอกว่าตัวนี้ หลังจากกินสัตว์สามตัวเนี่ยจะพ่นไฟใส่พวกคือสัตว์สามตัวนะคะ ชายนี่มันก็มีแค่สองตัวฉลามวาฬกับฟีนิกซ์ โอเค เป้าหมายต่อไปผมเนี่ย น่าจะเป็นการ จับ พวกสัตว์ที่เออนั่นนะ สัตว์หายากอะครับ ก็เช่นไทแรนโนซอรัสเล็กอะไรพวกเนี้ยครับ เออ แมปที่ผมมีก็จะมีประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมว่าหลังจากเนี้ยครับ อาจจะจับไทแรนโนซอรัสเล็กก็ได้นะ บอกให้ขี่สไปโนซอรัส หนึ่งร้อยยี่สิบ วิ เพื่อ spawn ไทแรนโนซอรัสเล็กนะครับ ขี่แทนสไปโนซอรัส หนึ่งร้อยยี่สิบ วิเนี่ย มันน่าจะต้องไปหาจับระหว่างทางมั้งครับ อืม ไม่ยากขนาดนั้นนะ แต่คือผมอยากได้สัตว์ระดับสุดพิเศษอย่างโมซาซอรัสเนี่ยแหละครับ โอ้หาได้จากไข่ระดับสี่กับห้าเท่านั้นนี่ สงสัยนะว่าจะหาไงอ่ะ อืม มันน่าจะยากนะครับ อ้อ ลองแฮชไข่อันนี้ดูดีกว่า อ๋อ ก็ได้แค่นี้เอง โอเคครับทุกคน สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ไงวันนี้ก็เหนื่อยมากแหละ เพราะว่าแคสเกมสองครั้งในวันเดียวเนี่ยมันค่อนข้าง เหนื่อยเลยนะ จะสลบคาที่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ครับ อ่ะทุกคน สวัสดีครับทุกคน ผมไปก่อนนะ